Predator Badlands คือภาพยนตร์ล่าสุดในจักรวาลนักล่าแห่งอวกาศ ที่รู้จักกันในชื่อ Predator ซึ่งในครั้งนี้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าสนใจ โดยพลิกมุมมองจากเดิมที่เคยนำเสนอผ่านสายตาของมนุษย์ สู่การเล่าเรื่องผ่านมุมมองของนักล่ายาวุตะ หรือที่เราเรียกกันว่า Predator ตัวภาพยนตร์กำกับโดยแดน ทรัคเทนเบิร์ก ผู้ซึ่งเคยฝากฝีมือไว้กับภาพยนตร์ Prey เมื่อปี 2022 ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากแฟนๆ และนักวิจารณ์ ด้วยสไตล์ที่จริงจัง โหดร้าย และมีน้ำหนักของเนื้อเรื่องอย่างลึกซึ้ง การกลับมาในครั้งนี้ของ Predator จึงไม่ใช่เพียงภาคต่อธรรมดา แต่เป็นการตีความใหม่ที่ล้ำลึก และมีจุดยืนชัดเจนมากขึ้น เนื้อเรื่องของ Badlands กล่าวถึงเด็ก นักล่ายาวุตะรุ่นเยาว์ที่ถูกสังคมของเขาเองตราหน้าว่าเป็นพวกไม่สมประกอบ หรือ Runt เขาจึงถูกขับออกจากกลุ่ม และต้องพิสูจน์ตนเองในดินแดนที่โหดร้ายอย่างสุดขั้ว ภารกิจของเขาไม่ใช่เพียงการเอาชีวิตรอด แต่ยังต้องล่าเหยื่อที่ทรงพลังที่สุด เพื่อสร้างชื่อเสียงกลับคืนมา และได้รับการยอมรับจากเหล่านักล่าทั้งหลาย โลกที่เด็กเผชิญอยู่นั้นเรียกว่า Badlands เป็นดินแดนรกร้างแห่งความตายที่ตั้งอยู่ในระบบ Primordial ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดร้ายแรง พื้นที่ป่าเขา ทะเลทราย ภูเขาไฟ และบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตทั่วไป เรื่องราวดำเนินไปพร้อมกับที่เด็กได้พบกับเทีย หญิงสาวปริศนา ที่แท้จริงแล้วเป็นแอนดรอยจากบริษัทเวลันยูตานีซึ่งเป็นองค์กรที่แฟนจักรวาลเอเลี่ยนคุ้นเคยดี การจับคู่ของเด็กและเทียทำให้เนื้อเรื่องน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะเป็นการผนวกสองจักรวาลเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบเนียน อีกทั้งยังเปิดทางให้ผู้ชมคาดเดา ถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวอีกชนิดหนึ่ง ที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไซไฟ นั่นคือ Xenomorph ศัตรูคู่ปรับของ Predator จากเรื่อง Alien vs Predator ที่เคยมีมาแล้วหลายภาคในอดีต Badlands ไม่ใช่เพียงหนังล่าแบบดูเดือดทั่วไป แต่เป็นการสำรวจจิตใจของนักล่าผู้โดดเดี่ยว ผ่านการเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ไม่เพียงแต่เป็นศัตรูภายนอกเท่านั้น แต่รวมถึงความกลัว ความสงสัยในตนเอง และความเป็นตัวของตัวเอง เด็กไม่ใช่เพียงนักรบที่แข็งแกร่ง แต่เขามีความเปราะบาง มีอดีตที่เจ็บปวด และมีความเชื่อมั่นบางอย่างที่ขัดแย้งกับสังคมดั้งเดิมของเผ่าพันธุ์เขาเอง ภาพยนตร์นำเสนอวัฒนธรรมของเผ่ายาวูตะได้อย่างลึกซึ้งกว่าที่เคย ด้วยภาษาเฉพาะ ลายลักษณ์อักษร เครื่องแต่งกาย และพิธีกรรมที่สมจริง ซึ่งได้รับการออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์และวัฒนธรรมจากฮอลลีวูด การให้รายละเอียดเหล่านี้ไม่ได้เพียงเพื่อความสมจริงเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างโลกใบใหม่ที่มีมิติเหมือนจริงและน่าเชื่อถือ ทำให้ผู้ชมสามารถเข้าใจวิถีชีวิตของเผ่า Predator ได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน ด้านเทคนิคการถ่ายทำและ Visual Effects Badlands ใช้เทคโนโลยีระดับสูงในการสร้างตัวละครผ่าน CGI และ Motion Capture ผสมผสานกับการใช้เครื่องแต่งกายจริง หรือ Practical Effects ทำให้ได้ความรู้สึกสมจริงทั้งในการแสดงออกทางอารมณ์ และการต่อสู้สุดดุเดือด โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของเด็ก ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความรวดเร็ว และการล่าที่แม่นยำ บรรยากาศใน Badlands ก็สร้างออกมาได้อย่างน่าทึ่ง เต็มไปด้วยแสงสีเสียง และการจัดองค์ประกอบภาพ ที่ให้ความรู้สึกเหงาและสันโดษ สะท้อนสภาวะทางจิตใจของเด็กได้อย่างชัดเจน หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจของ Badlands คือการสร้างบทสนทนาระหว่างเทียกับเด็ก ที่แม้ฝ่ายหลังจะพูดน้อยมาก หรือแทบจะไม่พูดเลย แต่กลับสื่อสารด้วยแววตา ท่าทาง และพฤติกรรมทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างมนุษย์สังเคราะห์และนักล่าจากต่างดาว เหมือนไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติก แต่เป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ถูกสังคมของตัวเองทอดทิ้ง การมาของ Badlands ยังเป็นสัญญาณถึงการ reboot หรือขยายจักรวาลของ Alien vs Predator อย่างชัดเจน ในตัวอย่างภาพยนตร์ที่เผยแพร่ออกมา มีหลายฉากที่แสดงให้เห็นเครื่องจักรของเวแลนยูตานีโลโก้ที่คุ้นเคย รวมถึงสิ่งมีชีวิตปริศนา ที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็น Xenomorph หรืออย่างน้อยที่สุด ก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนชนิดนั้น ซึ่งหากเป็นจริง ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการนำสองจักรวาลนี้กลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง และอาจนำไปสู่ภาพยนตร์ภาคต่อในอนาคต ที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต้องร่วมมือหรือเผชิญหน้ากันอีกครั้ง นักแสดงที่รับบทเป็นเด็ก คือดิมิทริส ชูสเตอร์ โคลามาตังกี นักแสดงหน้าใหม่ที่มีพื้นฐานการแสดงจากภาพยนตร์อิสระ ได้รับการฝึกฝนร่างกายอย่างหนักเพื่อสวมบทบาทเป็น Predator ได้อย่างสมจริง ส่วนเทีย รับบทโดยเอลแฟนนิง ดาราสาวมากความสามารถที่ได้พิสูจน์ฝีมือในแนวแอคชั่นไซไฟเต็มตัวเป็นครั้งแรก ด้วยทักษะการแสดงที่ละเอียดอ่อน เธอทำให้ตัวละครเทียมีความลึกและมนุษยธรรมอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นในหุ่นยนต์หญิง ในภาพยนตร์ประเภทนี้ ในแง่ของธีมหลัก Predator Badlands พูดถึงการเอาชนะโชคชะตา การค้นหาตัวตน และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์ ภายใต้ความโหดร้ายของโลก Badlands เราได้เห็นว่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายที่สุด ก็ยังมีหัวใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามีใครสักคนมองเห็นคุณค่าในตัวเขา ภาพยนตร์ไม่เพียงให้ความมันระทึกจากฉากแอคชั่น แต่ยังสื่อสารคุณค่าทางจิตวิญญาณ อย่างลึกซึ้งอย่างน่าประทับใจ Predator Badlands จึงไม่ใช่แค่หนังภาคต่อของซีรีส์ Predator แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความกล้าหาญ สร้างสรรค์ และมีหัวใจ ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดโลกใหม่ให้ผู้ชมได้เข้าใจว่า แม้แต่นักล่าก็อาจกลายเป็นผู้ถูกล่าโดยสังคมของตนเอง และเส้นทางเดียวที่จะรอด คือการกล้าที่จะเป็นตัวเอง และสร้างเส้นทางของตัวเองในโลกที่ไม่เคยปราณีใครเลยแม้แต่วินาทีเดียว